สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะครับ ติดตามข่าวสารของวงการวอลเลย์บอลกัน วันนี้ก็มาพูดถึงการจับสลากนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอล เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยทางสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ วี ซี นะครับ ก็ได้จับสลากแบ่งกลุ่มกันไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับในวันที่ สาม พฤษภาคมวันนี้นี่เอง ช่วงนี้เขาอยู่ในช่วงของการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด ยู สิบเก้า ชิงแชมป์เอเชียนะ แต่ว่าทาง เอ วี ซี ก็จับสลากแบ่งกลุ่มกันที่ร้อยเอ็ดเลยนะครับผม แล้วก็ผลการจับสลากแบ่งกลุ่มก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างที่เมื่อวานนี้ที่เราลงคลิปกันไปนะครับ วันนี้ก็ถือว่าได้ทราบเรื่องของจำนวนทีมนะแล้วก็เรื่องของทีมที่เข้าร่วมทำการแข่งขัน เมื่อวานนี้ผมนั่ง list รายชื่อทีมนะ ซึ่งก็ถือว่าผิดไปหนึ่งทีม ในประเภททีมชายนั่นคือทีมซาอุดิอาระเบียนะครับไม่ได้มานะก็คือจีนเนี่ยได้มาเล่นแทนนะครับผม คือตอนแรกที่ผมไม่ได้ list จีนเข้ามาด้วยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ทางเว็บไซต์ของสมาคมวอลเลย์บอลจีนเนี่ยเขาลงข่าวว่าประเทศจีนเนี่ยจะได้เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันวอลเลย์บอล เอฟ ไอ บี Challenger Cup นะฮะ ซึ่งเป็นรายการคัดเลือกทีมเข้าไปเล่นในศึก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า นะฮะ ในปีหน้านั่นเอง แต่สุดท้ายเนี่ยข่าวนั้นเหมือนจะหายไปแล้วนะครับผม รวมไปถึงทาง เอฟ ไอ บี ก็ยังไม่ได้ยืนยันนะว่าจีนเนี่ยเป็นเจ้าภาพในการแข่งขัน Challenger ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจีนเขาก็เลยต้องจำเป็นมาแข่งในรายการนี้นะครับ เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งจะแข่งขันในระหว่างวันที่ สองถึงเก้า มิถุนายนที่ประเทศบาห์เรนนะครับผม ก็เดี๋ยวมาไล่เรียงดูผลการจับสลากแบ่งกลุ่มกันนะครับ ในประเภททีมชายเนี่ยมีทั้งหมด สิบสอง ทีมด้วยกันนะครับ แล้วก็จะแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่ม กลุ่มละ สาม ทีมนะ ไอตอนจับเนี่ยทีมไหนเป็นทีมวงทีมวางอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ แต่เป็นว่าผลการจับสลากก็มีดังต่อไปนี้นะครับผมในสาย A นะครับก็จะมีบาเรนเจ้าภาพนะครับ แล้วก็เป็นรองแชมป์เก่าด้วยนะครับผม แล้วก็มีฟิลิปปินส์นะครับ แล้วก็จีนนะ จีนเนี่ยได้มาอยู่ในสาย A ด้วยก็ถือว่าสายนี้ค่อนข้างหนักเหมือนกัน ซึ่งทีมชาติจีนเนี่ยเพิ่งจะมีการแต่งตั้งลุงวิตานเฮเนนนะครับ โค้ชชาวเบลเยียมนะครับ ซึ่งก็เป็นอดีตโค้ชของทีมชาติโปแลนด์เข้ามารับหน้าที่คุมทีมในปีนี้นะครับ ก็ถือว่าทีมชาติจีนนี่ก็กลับมาใช้โค้ชต่างชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาเคยใช้ราอูโลซาโนนะครับโค้ชชาวอาร์เจนตินาเข้ามาคุมทีมนะ ซึ่งลุงราอูเนี่ยก็เคยทำทีมชาติอิหร่านนะครับประสบความสำเร็จมาแล้วนะ แต่ว่ามาคุมทีมชาติจีนก็ถือว่ายังไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะก่อนที่จีนเนี่ยจะกลับมาใช้โค้ชจีนสองคนนั่นก็คือเฉินฟู่หลินแล้วก็อูเจิ้งนะฮะ แล้วก็ปีนี้ได้ลุงวิตานเฮเนนมาคุมทีมนะฮะ ก็เดี๋ยวเราดูว่าผลงานจะเป็นยังไงนะ ส่วนสาย B นะครับก็จะมีทางด้านของไทยคาซัคสถานแล้วก็ปากีสถาน โอ้โหต้องบอกว่าเป็นสายที่ค่อนข้างหนักมากนะครับสำหรับวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยของเรากับการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ เราเป็นแชมป์เก่าก็จริงนะ แต่ว่าตอนนี้ในการรวมตัวฝึกซ้อมของทีมไทยก็ค่อนข้างที่จะกระท่อนกระแท่นผู้เล่นบาดเจ็บก็มีกันเยอะรวมไปถึงแต่ละคนก็ยังติดภารกิจกับการแข่งขันสโมสรต้นสังกัดในวอลเลย์บอลถ้วยขออยู่ด้วยนะฮะ ก็กลายเป็นว่าตอนนี้ของเราน่าจะเหนื่อยนะฮะ เพราะคู่แข่งเนี่ยคาซัคสถานเขาเป็นทีมแกร่งอยู่แล้วนะครับ ปีสองปีที่แล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยได้ส่งแข่งขันในรายการอื่นนะ เพราะว่าปัญหาเรื่องของงบประมาณในการส่งทีมเข้าร่วมแข่งขันในแมตช์นานาชาตินะ คุณภาพของคาซัคสถานก็ยังเป็นทีมที่น่ากลัวอยู่นะ รวมไปถึง อีกหนึ่งทีมนั่นก็คือปากีสถานนะครับผมซึ่งปากีสถานเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเขาใช้โค้ชบราซิลนะครับซึ่งโค้ชของเขาเนี่ยปัจจุบันก็คือเป็นโค้ชของทีมเกาหลีไปแล้วผมจำชื่อไม่ได้แล้วแล้วปีที่แล้วเนี่ยเขาคุมปากีสถานชนะเกาหลีด้วยนะแล้วตอนนี้เกาหลีก็ดึงโค้ชคนนั้นไปคุมทีมที่เกาหลีแหละซึ่งปากีสถานเขาก็พยายามยกระดับทีมตัวเองขึ้นมานะก่อนหน้านี้ก็เคยใช้โค้ชอิหร่านเข้ามาคุมทีมอยู่เป็นงานหนักของเราพอสมควรเหมือนกันนะก็เดี๋ยวรอลุ้นผลงานกันนะครับว่าเราจะมีโอกาสผ่านเข้าสู่รอบต่อไปหรือเปล่านะสำหรับทีมไทยส่วนในกลุ่ม C นะครับก็จะมีเกาหลีอินโดนีเซียแล้วก็กาตาร์โอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าเป็น Group of Death เลยนะฮะหนักทั้งสามทีมเลยเกาหลีเองปีที่แล้วเนี่ยเป็นเต็งหนึ่งของการแข่งขัน เอ วี ซี Challenge Cup นะแต่ว่าไปแพ้ให้กับบาเรนในรอบรองชนะเลิศนะครับก็เลยไม่ได้เข้าชิงรวมไปถึงอินโดนีเซียโหทีมนี้ก็โหดอยู่แล้วนะเป็นแชมป์ซีเกมมาสามสมัยติดต่อกันแล้วนะฮะแล้วก็ครั้งที่แล้วนี่พลาดท่าแพ้ให้ทีมไทยนะแต่คืออินโดนีเซียตอนนี้นักกีฬาเขาแข่งลีกกันอยู่นะครับก็เชื่อว่าเดี๋ยวจบการแข่งขันในสักสัปดาห์สองสัปดาห์เนี่ยเขาจะมีการพักเล็กนะครับแล้วก็เตรียมตัวมาแข่งขันในรายการนี้แหละนะแล้วก็กาตาร์โอ้โหอันนี้ไม่ต้องห่วงนะเขาเป็นทีมแข็งแกร่งอยู่แล้วแล้วก็มีผู้เล่นโอนสัญชาติเยอะโค้ชก็ฝีมือดีนะฮะก็เดี๋ยวรอดูว่าสายนี้ใครจะเข้ารอบแล้วก็ใครจะตกรอบบ้างส่วนในสาย D ก็จะมีเวียดนามออสเตรเลียแล้วก็ไต้หวันนะครับเวียดนามนี่เป็นทีมอันดับสี่เมื่อปีที่แล้วนะออสเตรเลียก็เป็นทีมยักษ์ใหญ่ของเอเชียที่เคยเล่น วี เอ็น แอล มาแล้วด้วยนะฮะแล้วก็ไต้หวันก็ ผลงานดีอยู่แล้วนะครับเป็นหนึ่งทีมในเอเชียก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าการแข่งขัน เอ วี ซี Challenge Cup รอบนี้โอ้โหคือมันก็แทบจะเป็นชิงแชมป์เอเชียแล้วนะก็จะขาดเป็นแค่ญี่ปุ่นกับอิหร่านเท่านั้นที่เหลือนี่ก็คือแบบเป็นทีมยักษ์ใหญ่ของเอเชียทั้งนั้นเลยรอลุ้นรอติดตามมาดูนะฮะสำหรับในรายการนี้ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับอย่าลืมนะฮะแข่งขัน สองถึงเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็น่าจะสามารถติดตามชมการถ่ายทอดสดกันได้ผ่านทาง วอลเลย์บอลเวิลด์ ดอท ที วี ด้วยนะครับส่วนช่องทางการถ่ายทอดสดในประเทศไทยตอนนี้ยังไม่มีเจ้าไหนซื้อลิขสิทธิ์มานะครับเดี๋ยวต้องรอดูใกล้ๆวันแข่งแล้วกันว่าจะมีที่ไหนเขาซื้อสิทธิ์มาหรือเปล่านะขณะที่การแข่งขันในประเภททีมหญิงนะครับก็ทาง เอ วี ซี ตัดทีมเหลือเพียงแค่สิบทีมเท่านั้นเองนะครับอันดับโลกของทีมท้ายๆเนี่ยเอามาก็อาจจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับทาง เอ วี ซี ก็เลยตัดทีมเหลือเพียงแค่สิบทีมแล้วก็แบ่งการแข่งขันออกเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มละห้าทีมด้วยกันนะครับแล้วก็แข่งขันไปพบกันหมดอันดับหนึ่งแล้วก็อันดับสองจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับในสาย A นะครับฟิลิปปินส์เจ้าภาพนะครับผมอยู่สายร่วมกันกับไต้หวันอินเดียอิหร่านและก็ออสเตรเลียสายนี้ต้องบอกว่าไม่ค่อยหนักมากนะไต้หวันอาจจะเป็นเต็งหนึ่งของสายเลยก็ว่าได้นะครับส่วนในสาย B นะครับถือว่าโหดสุดๆนะครับสายนี้จับสลากมานี่แบบโอ้โห ล็อกจ้ากันเลยนะฮะมีเวียดนามแชมป์เก่านะครับอินโดนีเซียคาซัคสถานสิงคโปร์แล้วก็ฮ่องกงปีที่แล้วเนี่ยคาซัคไม่ได้ส่งทีมเข้าแข่งขันในรายการนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเลยมีปัญหาเรื่องงบประมาณนะแต่ตอนนี้น่าจะเคลียร์ลงตัวแล้วคือถ้าเข้ามาเนี่ยเขาก็เป็นทีมที่มีคุณภาพสูงอยู่แล้วนะครับสำหรับทางคาซัคสถานรวมไปถึงอินโดนีเซียด้วยนะฮะซึ่งก็อินโดนี่เป็นรองแชมป์เก่านะครับส่วนเวียดนามที่เป็นแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้วก็เดี๋ยวเราดูว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปสำหรับในรายการนี้นะครับสำหรับแชมป์ของวอลเลย์บอล เอ วี ซี Challenge Cup นะครับจะได้สิทธิ์เข้าไปทำการแข่งขันวอลเลย์บอล Challenger Cup สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็แชมป์ของ Challenger Cup สองพัน ยี่สิบสี่ จะได้เลื่อนชั้นขึ้นสู่วอลเลย์บอล Nations League สองพันยี่สิบห้า ต่อไปนะครับ ประมาณนี้ครับการแข่งขันวอลเลย์บอล เอ วี ซี Challenge Cup นะครับที่มีการจับสลากแบ่งกลุ่มกันไปแล้วนะฮะทุกท่านคิดเห็นยังไงกับผลการจับสลากของทีมชายของเรานะฮะก็คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับผมวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่องเราวอลเลย์ของเราด้วยนะครับไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ